ไปอีกแล้วปานี <cetera. S 2> be am, be ่ใหญ่กว่าป้าเขมรเลยน้องน้องลำคำแลนลำปียานเตปีของเจ้าเราสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC อีวาจะเป็นพังเล่าพังไทยและต่างประเทศ เว่าด้นี่ก็คนน้อยนี่กำลังอยู่น้องเนาะสีมาวหวานแฮเนาะหักน้องสาวเพิ่อนนอวานผู้สาวเพิ่นเพิ่นกำลังหวานอยู่เนาะเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องโอ้เพิ่อนบานได้แล้วเนาะได้ปลานิ้นตาบอดเนอสองโตเนี่ะบานอยู่น้องตัวนี้เนาะเด้เพิ่นกำลังหวานอยู่เนาะ ผู้สาววานแหนอวัดนี่พ่อพ่อแม่พี่น้องว่าเบิงแนว่หเอาม่ๆหมเนาะเบิงผู้สาววานแหเอากำลังเสดบึดจำบึดเนอเพิ่นวะจะชิดจับว่าเพิ่นวะนี่ไปน้ำกันเป็นผู้ Hào may hào may nó Thư bò Thư Hắn để bà Mẹ nó Cứ hình โอ้เห็ดใหม่อีกครั้งเนาะฮะแกะตัวใหม่เนาะคนมา ว้าวไปน้ำกันเป็นทีอิ่มด้วยเนาะผู้ดียู่ผู้ป่าแตกซื้อน่ารบนนิ ผมกำลังจิกตีนเนาะโอ้ยอดปัดอยู่น้าอีพงเฮดี้เอาฟร่ายตอนนี้ยังจิกตีนอยู่เนาะจิกตีนแฮอยู่เนาะ เท่ากับนี่ตัวอ่านี่โอ้โหไงถือลูกระเบิดบ่าบสาขาดปองไงปองดี คือว่ามิจีดีมิจีดีเลยเนอะรักเลยมันอยู่แต่ในมหมีฮะเฮแจะได้สิบาทเอาละ Đây mình ổn, mình ổn Đây mình Ui phù Sống là mà khác của mình đi vô phù เซตพุ่งไปน้ำกันเป็นพุงเลยเฮ้เฮกระขาดได้นะอ่ะแกตูเซตไปน้ำกันอีกแล้วบ้าลแล้วกิ่งอมลอมไปน้ำกันอีกแล้ว <laughs> บ๊อดตายไปเนาะพี่เนะาะเห้ยค่ะฟ้าะอะไรเนาะพึ่าถึ่ปลากเนาะปล,ลัมเห็นไหม่เพิ่เอนานะอตัวหนึง่งกวีนินอ้โอ้โอ้โอลงลแล้วลงแล้ว,ลลวท่านแล้วไ,ไปเป็นทีเฮียพอย Kung karung kung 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 ได่ปลาปิ้งกินแห้งบ่อเงี้ยเฮ้อดูบุ้นแห้งเนาะพี่น้องไล่อยู่เนาะพี่น้องเพป็นว่าไล่ตัวนึงโอ้โอ้โอ้ใช่ป่ะเมื่นไห่เราบอกใช้ไปแล้วแช้ไปเนะไปแล้วเป็นที่เรียบพ้อ ใม่บ้านใม่แกมือใหม่เนาะเห็ดอีกแล้วเนาะโอ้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 ไปอบานใช่เลยเซตแตกเลยเนาะรอบนี้ผูเลย Hạt chắc chỉ thử cái gác đó nó phù thị Chiếc tay đây nó Ngọt nè Ừ, cà chó khuyến thức ngớt Cái cà chó Sao mà khuyến mấy yêu gì cái cho vòng cono conp hẹn nè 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 há nè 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 cứ nè là nó nè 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 cứ nè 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 ลาน่อยเอาคุม,มาแน่จีเลยโอ้ถืออยู่น้อพี่น้องนี้โอ้ถืออยู่ถืออยู่นี่นี่นี่เขาจะไปแล้วเอามาเด็วคุ คู่คเอาต่ตัวนี้เอาแต่ัวนี้นะเอามาละคู่เามาตีนาเฮ้คู่่ะเอากุ้งรงในราหันกงเกุ้งนี่บีร้องน้องนี่ จนให้เขามีอนาคตอีกต่อไปให้เขามีอนาคตอีกต่อไปอารมณ์นะป้าเหมีอะไรเหื่อไงละกบมีมีมีเก็บฟงเก็บฟงมีมีเก็บฟงปิดใช่ Halle đi thôi đi vòng đi vòng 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 vô vòng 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 vô, vòng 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 bà เอากุ้งลุ่งเนาะพี่น้องไม่ส่วนอ้ยหอยซูเอาลงขึ้นหอยของดีไม่น้อยนะสบายดีอันไหนก็สิเปลี่ยนนามใหม่เนาะเปลี่ยนกันโซสเต็ปไล่ยูว่า เดี๋ยวขอซิสโอสเต็ปให้เบิ่งเพิ่นว่าอันนี้ก็คือพเอกเนาะลกโซสเต็ปกลางน้องเด้อเนาะเพิ่นนะแห้งผู้ชายกับแห้งผู้หญิงมันต่างกันติเนาะผู้ชายเขาแห้งถึงึกบดแห้งยังบ่อกแห้งเ็ไ โอ้โหอยู่กลางน้องผุนเนาะโอ้เอฟซีเจ้าเอฟซีเจ้าเด้อฟูนเฮ็ดเดียวนึกว่าแขด้วยนะ คือกู่ว่เนาะถ่ายรุ่นช่วยกันเนาะพี่น้องว้าวโอ้ถือแล้วถือแล้วรบมือไหนนั่งให้ถือแล้วถือแล้ว เน่ม <|so|>> ีแต่จุกก็แล้วกั็ตัวน้อยเนาะเหลียวเจียวตัวใหญ่เอาตัวใหญ่นะคือมือนะคะนะแทงตาเอาตัวน้อยมาสู้ก่อน เห็ดจะไหนยังดึงไปเนาะมันจุ่มอยู่ในน้ําเฮาเห็ดนะนะปู่กามาบิงเขาหวานแฮเนาะจานก้อย อตอนนี้กะหาขึ้นมาแล้วเนาะถือกี่บ่อว้าวถือกี่เนาะไปเอาก่อนเนาะฟาทุเต็มเฮเลยบุนปลาดิเด้วยพี่น้องปลาป่อยตาตา ในได้เติบเต็มแห่ด้วยอ่ะไปแล้วไปแล้วแน่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วออืหืออือหือมึงานจะไปจะโตมึงานอันนี้ตัวใหญ่ไปโอ้โหตัวหนึ่งงานเห่าไหร่เอาลูกนี่ทีวันเอาตัวใหญ่ โอ้แต่ได้เติบแล้วเนาะพี่น้องไปเผากินเนาะเมนูเห็ดเผาตอนแดงได้อีกแล้วปลานิ่ใหญ่ตัวนี้ปลาเกียงเลยเลยน่องน้องน้ำคำมันลำปีย่านเต้ป,ปีของเจ้นเอา <laughs> Ôi, Này đại thằng cú. Ô. Cô tốc cụm, tốc Con tốc cụm. Sao Saraka ku. cụ พ่อแม่พี่น้องคลิปนี้กับที่เจบเรื่องเพียงท่านี้เนาอกับจะเรื่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดลิงให้น้องในเด้อบ๊ายบาย